ตอนนี้ปูอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ จ้าเอ ดีใจไหมเนี่ย
โอเค
ไป แกล้งนะแกล้งนะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ครั้งแรกครั้งแรก ไปเร็วไปเร็ว พาไปนั่นน่ะน่ารัก
ยายซื้อขนมหน่อยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันก็มาขยักคิ้วให้หนูดูสิ น้องคะช่วยยายซื้อขนมหน่อย
ไม่ค่ะ
จะไปกินตรงไหนอ่ะ
ขับรถไปก่อนก็ได้
นั่นไงร้านมันก็มีนั่งอยู่นั่น
ไหน ไปไหมล่ะ น่าอร่อยนะในแพอะ
ไปปะล่ะไป
ไปไหมไหนๆมาแล้วอ่ะไป
กลับเลยเนาะ
โอเค ไง ชุ่มฉ่ำไหม ชุ่มฉ่ำไหมคะ
พี่แอดเอาพี่ชายจัดลงมาหรือเปล่า ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวเผื่อที่ร้านมี เออ แบตหมดกันเกลี้ยงเลยอ่ะ
ไม่ได้เอามา
อันนี้ก็รอขึ้นไอ้นี่ ตอนนี้เราจะไปกินข้าวนะคะที่ร้าน Floating อยู่ข้างสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ หิวข้าวมากเลย พี่ปูก็แบตเหลือ 10%เอง
หนึ่งสองสาม
แมวหู
โอ้ยแมวอ่ะหนึ่งสองสาม
แมวหูเมียวเมียวแมวหูพิการข้าง
หนึ่งสอง สาม เอ๊
แมว
เยอะเกิน
โอ้ยน่าเสียดาย
ที่ชาร์จอยู่ในรถน่ะใครจะไปเดิ นอะ ริมน้ำเลยครับ
ทับทิมนั้นเราได้มาก่อน หรือว่ายังอยู่ในไข่ก็ตามตาม
ไม่เป็น ต้องอยู่
ซึ่งมีพัฒนาการตามอายุอะไรซึ่ง